อันนี้ตาเพิ่งมาค่ะ
ได้จ้า
สวัสดีค่ะ กกอกสเตชันอยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะ
เข้า
ให้โจ้ไปดูแลอีกทีนึงเพราะว่าป้อนข้าวเขาแล้ว
อ้าวเรามาดูตานะเราจะมาดูตา
ไป มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้แบบรอดูแบบรอตา
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนหมวกนะครับเปลี่ยนหมวก
ตาแต่งชุด
พ่อใส่หมวก แบบรอ
เออ
ฮะ
จริง
อ๋อ
เออ
ตานั่งคุยคนเดียวก็ได้
ตาชาญออกมาจากบ้านเมื่อกี้นะคะ
โอ้โห
ตานั่งคุยคนเดียวก็ได้
หรือว่าคนดัง
คนดังเอาแล้ว
เอาแล้ว ตอนนี้จะเอาคลิปแล้ว
ตอนนี้กำลังคืนหมวกให้ลุงจิมนะครับ
เบอร์กำลังคืน
โอ้จะมาคืนหมวก
เพราะ ว่าลุงจิมให้หมวกหล่อกับตานะครับ
คืนหมวกก็ต้องถอยไปก่อนแล้วถ่ายด้วย
นะ
โอ้แล้วรออีหลีอ่ะ
นี่
แกหล่อหน้าแกใสเนาะหน้าแกแดงแดงเนาะ
ใช่ไหม
เข้า
เอาคืนมาแล้วนะครับหมวก
ทำไมลุงจิม ทำไมลุง
เนี่ยกอดไล่อีกแล้ว
มาขอมาใหม่พ่อ
วัย รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกันไม่มันอันนั้นได้อยู่ไปแคป
กินลีอากินลีอา
รุ่นเดียวกันบ่ลุงจิม
ทีหลังน่ะ
เออ
นะรุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันบ่
หน้า
เหมือนฝาแฝดเลยเนาะ
ใสๆในไซส์ทีพีสกินบ่เนี่ยเนาะหน้าใสๆเนี่ย
หน้าพ่อนี่ใสจริงๆนะพ่อ
ก็เป๊ะเลยหุ่นก็เท่ากันเลย
กดถ่ายรูปให้หน่อยพ่อฟื้น
ใสเลย
อืม
หน้าทาแป้งเนาะ ไม่เป็นไรมัน
ไม่เป็นไรไม่ได้ทา
โอเคครับ
วันนี้ยังไม่ทาบ่
เอาถ่ายพ่อเลยถ่ายพ่อถ่ายพ่อ
ทาที่ไหน
ถ่ายพ่อถ่ายพ่อสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ
ใส่เถอะค่ะ
อย่าลืมนะครับ TP Skin นะ
เปิดว่าจะทาแป้ง มา
ไม่ได้ทา
ครับสวัสดีครับ
บอกโอ้
ครับวันนี้ก็
นั่นเอาแล้วเลย
ตา ก็มา
มาอะไร
อยู่หน้าบ้านก็มีแต่ยูทูบเบอร์แล้วก็ลุงจิมคนหล่อก็มา
มาทำไม
ระหว่างสองพี่น้องนะครับ
เคลียร์หมวกก่อนพ่อเคลียร์เรื่องหมวกก่อน
เคลียร์เรื่องหมวกก่อน
เคลียร์เรื่องหมวกก่อนนะครับเมื่อเช้าลุงจิมเอาหมวกที่มีปักชื่อลุงจิมมี่ให้ตานะครับแต่ตาก็บอกว่าอ้าวนะก็ตาก็เป็นลุงจิมมี่ตาเจ้ว่ะ
โอ
ขอ้เอาออกได้ไหมไม่ได้
ฉลาด แบบฉลาด
นะก็เลยลุงจิมมี่ก็เลย ให้หมวกตามาใหม่นะครับ
USA
หมวก
อะไร
USA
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 USK เอามาจากประเทศ
อเมริกา
อเมริกาดูโอ้โห
ของช่องนันชาแนลให้มา
อืม
โอ้นันจะแนวให้มา
แล้วผมก็ส่งต่อให้ตาชาญ
โอ้โห
ใช่
อืม
แบบรอเลย
รอเลย
จริงๆเราก็หล่อไม่แพ้กันนะเรา
โอ้โห
อ๋อ
ไม่น่าเลย
ไม่ใช่ตาชาญมัน หมวกตัวนี้มันต้องสมกับตาชาญเลย
ผมยอมพ่อนะครับ ยอม
คนข้างหลังยังไม่ได้
โอ้ย
คนข้างหลังยังไม่ได้ใส่หมวก <laughs> ตารอแล้วนะคะได้รับหมวกจากลุงจิม
ยอมแพ้แล้วครับพ่อ
เดี๋ยวถ้าหากฟันตาไม่หล่อเนี่ย
พี่จิมมี่ให้หมวกนะคะ
ตาจะ
มัน
ชนะลุงจิมนะ
ไม่เกี่ยวกับฟันหลอไม่หลอ
ใจเกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ฟันลุงจิมยังฟันลุงจิมโอ้โหฟันลุงจิมยังดีนะครับโอ้ตากอดหน่อยนะครับ
มีการกอดอีกแล้วโอ้พ่อ
ก่อนอีกแล้วก่อนอีกแล้ว
ก่อนรอบสอง
กอดอีกแล้วครับกอดไปแล้ว
โอ้ เมื่อวานคอมเมนต์เยอะๆคอมเมนต์เยอะตาชาญ
ตาชาญ
ฝากกอดทนายตั้มด้วยนะ
อ้าวคุยเรื่องทนายตั้มแล้วตอนนี้ผมไปแล้วผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว
ไปแล้ว
แยกวงแล้วครับแยกวงแล้วแตกวงแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับ
ก็ไม่พูดถอนเขาพูดดีกว่า
เสียว
ถอนครับ
เขาก็ตัดออก
ไม่พูดได
ไปเลยไป้เลย
พูดเลยพ่ออัศวินม้าขาว ทนายที่สุดยอดของเราอัศวินม้าขาว
เซลเฉยๆค่ะ ลุงจิมเซลเฉยๆค่ะ
นั่นแหละ
พูดเลย
เพราะ
ก็
ไม่มีปัญหาก็เพื่อนตาไง แล้วก็ช่วยเหลือลุงมาตลอด
ได้
ไม่มีปัญหา
นะทนายคนหล่อเข้าไปเรา
นี่
ทนายคนรอ
ก็คุยคนเดียวคุยคนเดียว
คุยคนเดียว
คุยคนเดียว
ตาก็พูดเลย
พูด
ว่าตาได้ไปอะไรกับ ทนายมั่งวันนั้นนะ
ไม่มี ไม่หมายถึงอะไรเนาะจะคุยเรื่องอะไรเนาะ
ลงจ่อยลงเดี๋ยวแม่
ลุงจิม
ครับ
สอนตาทำคลิปได้ไหม
ก็นี่ไงถ้าตาเขาพูด
สอนตาทำตัดต่อได้ไหมทำตัดต่อแล้วก็ทำหน้าปก สอนตาทำหน้าปกได้ไหมลุงจิม
ได้
แล้วลุงจิมจะให้ตาเสียค่าเทอมเท่าไหร่
ผมต้องเสียให้ตา
เหรอ
เพราะว่าตาเป็นไอดอล
ตาอยากทำเป็นนี่ว่าจะให้สาวปานสอนให้วันนี้นะ
ฮะให้ใครสอนให้
สาวปาน
สาวปาน
บอกว่าง่ายๆง่ายๆเมื่อวานโอ้โหตั้งยากเลย
พ่อ
ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้
มันยากอยู่แล้วพ่อแต่พ่อต้องตั้งใจเอาเหมือนสวดมนต์นั่นแหละพ่อ
อืม โอเค
จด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 
โอ้สวดมนต์ไปถามตาเลย
นั่นแหละเหมือนกันผมก็ต้องถามตาเลยเวลาสวดมนต์สวดยังไง
ต้องสวดมนต์เอา ขอบคุณนะคะ นี่คือคู่เกอกันตอนเช้าที่ รับบิณฑบาตพระเนาะ
มันยาก
ลุงจิมมี่นะคะให้หมวกกับตาชานค่ะน่ารักมากเลย
ไหม สวดมนต์ยิ่งยาก พ่อยังสวดได้ อันนี้โอ้ย
ก็
จะ
นี้
ง่าย
ได้ปิดหมอกเอ้ยจะได้ปิดอะไรนะ
ง่ายพ่อ
กั้นหมอกยามเช้าเหรอ
พ่อได้อ่านด้วยนะพ่อ
เขาเอิ้นหยังใส่หมวกกันหมอกยามเช้าบ่
ไม่ใช่ว่าถ่ายไปถ่ายไปไม่อัด
แล้วเราก็จะมาจบที่สาวสวยนะคะ
ครับ
เนี่ยก็
แม่ดามาแล้
ถ่าย FC ไป4 นาที
ว
เหรอถ่ายไปเรื่อยๆพอคุยไปเลย
มีแม่ดาย่าหนิงน้องปานนะจ๊ะ
เราไม่มีที่ถ่าย FC ไม่มาเราก็ถ่ายกันเอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube หน้าบ้านลุงพลทุกท่านด้วยจ้า แล้วก็อย่าลืมช่องกกอกสเตชันนะคะ
ความหล่ออายุเท่านี้เอามาแข่งกัน
กราบขอบพระคุณทุกท่านจ้า